ค่ำวานนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระตำหนักจิตรลดารโหฐานไปยังพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังพร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีและพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศในการถวายพระกระยาหารค่ำเพื่อถวายพระเกียรติแด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรและเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งเอดินบะระพระราชสวามีในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ถวายของขวัญแด่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองคือเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกเฉลิมสัมพันธไมตรีราชวงศ์ไทยอังกฤษประกอบด้วยเหรียญที่ระลึกพระราชพิธีกาญจนาภิเษกและเหรียญที่ระลึกสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองทรงมีพระชนมายุเจ็ดสิบพรรษาพร้อมด้วยหนังสือประวัติความเป็นมาสัมพันธไมตรีระหว่างสองราชอาณาจักรและสองราชวงศ์ มีพระบรมฉายาลักษณ์คู่ประดับพระปรมาภิไธยย่อภปรทองคำลงยาขันน้ำพานรองถมทองพระกระเป๋าถมทองลายภาพช้างในป่าหิมพานต์ผ้าไหมเชิงเทียนนิลและหนังสือมูลนิธิศิลปชีพในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ส่วนของขวัญที่ถวายแด่เจ้าชายฟิลิปได้แก่เต่านิลภาพไม้แกะสลักรูปสัตว์นานาชาติในป่าหิมพานต์ สำหรับของขวัญที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองและพระราชสวามีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือจานเงินขนาดใหญ่ประดับลายทองที่ขอบอัลบั้มภาพถ่ายโบราณที่มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันสามร้อยเก้าสิบสี่ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบ และพระราชหัตถเลขาสมเด็จพระราชินีนาถวิกตอเรียจากสมุดทรงพระอักษรเกี่ยวกับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนออสบอนของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในปีนั้นและของขวัญที่ถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคือชุดน้ำชารวมแปดชิ้น หลังจากพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้คณะองคมนตรีคณะรัฐมนตรีและคณะทูตานุทูตเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทแล้วทรงพระดำเนินสู่ห้องท้องพระโรงกลางเพื่อทรงร่วมงานถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้มีพระราชดำรัสว่าการเสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทยของทั้งสองพระองค์ในครั้งนี้มีความหมายสำคัญยิ่งอันควรจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติทั้งสองว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้มีโอกาสต้อนรับสมเด็จพระราชินีนาถแห่งสหราชอาณาจักรถึงสองครั้ง
การเสด็จมาเยือนในครั้งนี้ จึงทำให้คนไทยทั้งปวง เกิดความปิติยินดี ที่จะได้เฝ้าชมพระบารมีอีกวาระหนึ่ง หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าระหว่างที่ประทับในประเทศของเรา ฝ่าพระบาท คงจะได้ประจักษ์ถึงความชื่นชมโสมนัส และความเคารพ ยกย่อง อย่างสูง ที่ทุกคน มีอยู่ในพระองค์ สิ่งนั้นย่อมเป็นปัจจัยสำคัญอีกส่วนหนึ่ง ที่จะเกื้อกูลให้สัมพันธภาพ มิตรภาพและความร่วมมือระหว่างประเทศของเราทั้งสอง ดำรงมั่นคง ทั้งเจริญงอกงามยิ่งขึ้น
จากนั้นสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองมีพระราชดำรัสตอบโดยสรุปว่าทรงรู้สึกยินดีที่ได้มาเยือนประเทศไทยในปีกาญจนาภิเษกนี้ และทรงตระหนักถึงความเทิดทูนและความจงรักภักดีที่พระสงฆ์นิกรไทย
At the state banquet on that occasion, I addressed Your Majesty in Thai fashion as Sir
มีต่อองค์พระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในโลก
I repeat it tonight
ประเทศไทยที่ข้าพเจ้าพบเห็นในวันนี้มีความก้าวหน้า
with heartfelt sincerity.
มีความเป็นประชาธิปไตยแต่ก็ยังทำรง รักษามรดกทางวัฒนธรรมที่
We are particularly glad to visit you in Your Majesty's fiftieth anniversary year
เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในขณะที่ ประชาชนชาวไทยยังมีไมตรีจิตต่อผู้ มาเยือนอย่างไม่เสื่อมคลาย
and to witness at first hand the respect and devotion of the Thai people
ในช่วง ยี่สิบห้าปีที่ผ่านมาความสัมพันธ์ระหว่าง ประเทศเรายังพัฒนา
to the world's longest reigning monarch.
ต่อเนื่องในหลายๆด้าน การ โทรคมนาคมที่รวดเร็วและ
Prince Philip and I extend our personal congratulations to you on your golden acquaintance
การเดินทางที่สะดวกสบาย ทำให้เราใกล้ชิดกันยิ่งขึ้น ในแต่ละปีประชาชนของทั้งสองประเทศหลายพันคนไปมาหาสู่กัน
with your beautiful country and warm-hearted people.
โดยมีวัตถุประสงค์ทั้งทางด้านธุรกิจ
I offer a toast to Your Majesty's good health,
การศึกษา การพักผ่อน ในขณะที่ความสัมพันธ์ด้าน พาณิชย์วัฒนธรรม
to that of Queen Sirikit,
และการกีฬาก็งอกงามตลอด
and to the happiness and continued well-being of the Thai people.
เวลา ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่ ดีของมิตรภาพในอนาคต พระองค์รู้สึกยินดีต่อสัมพันธภาพอันดีเลิศระหว่างรัฐบาลของราชอาณาจักรไทยและอังกฤษที่ได้มีการหารือร่วมกันเกี่ยวกับการแก้ปัญหาความขัดแย้งหรือภัยคุกคามต่างๆทางด้านยาเสพติดและที่ก่อการร้ายรวมทั้งปัญหาอาชญากรรมและเชื่อว่าประเทศไทยจะมีบทบาทแก้ปัญหาดังกล่าวเพิ่มขึ้นโดยลำดับ